ศิลปะสมัยศรีวิชัย พุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 18 ราวๆ พ.ศ. 1200 ถึง 1700 ลักษณะเด่นเป็นอาณาจักรที่อยู่ทางภาคใต้และคาบสมุทรมลายู ได้รับอิทธิพลจากศิลปะชาวชวาและศาสนาพุทธนิกายมหายาน พระพุทธรูปศิลาทรายพระพักตร์ยาวรีมีรัศมีเปลวเพลิงเหนือพระเศียร และรูปปั้นสตรีนางรำโนราที่งดงาม มีการสร้างเจดีย์ทรงปราสาท เช่น เจดีย์วัดเวียงที่ชุมพรและเจดีย์วัดพระบรมธาตุที่นครศรีธรรมราช เน้นงานสลักหิน ศิลาจารึก และเครื่องสำริด สถาปัตยกรรมสมัยศรีวิชัย สมัยศรีวิชัยมีศูนย์กลางอยู่ที่ภาคใต้ โดยเฉพาะที่ไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี สถาปัตยกรรมได้รับอิทธิพลจากศิลปะอินเดียสมัยปาละและศิลปะชาวชวา ลักษณะเด่นคือการสร้างเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกา ตั้งอยู่บนฐานสูงมักมีเจดีย์รายล้อมหรือปราสาทรายล้อมองค์พระธาตุ ผังส่วนใหญ่เป็นสี่เหลี่ยมยกเกศ ทำให้องค์เจดีย์ดูแข็งแรงและมีมิติ นอกจากนี้ยังมีการสร้างปราสาทและอาคารประกอบในบริเวณวัด ลักษณะงานประดับมีความวิจิตร ใช้ประติมากรรมในการตกแต่ง เช่น พระโพธิสัตว์ เทพเจ้าในศาสนาฮินดู และลายเถาวัลย์แบบชาวชวา แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของศาสนาพุทธนิกายมหายานผสมผสานกับความเชื่อฮินดู ตัวอย่างสำคัญคือพระบรมธาตุไชยา และเจดีย์วัดเวียง ลักษณะสำคัญของสถาปัตยกรรมศรีวิชัย ศาสนสถานส่วนใหญ่เป็นพุทธศาสนานิกายมหายาน นิยมสร้างเจดีย์ทรงปราสาท ทรงพีระมิดซ้อนชั้น คล้ายศิลปะชวา ฐานเจดีย์มักเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสซ้อนลดหลั่นขึ้นไป ตกแต่งด้วยปูนปั้นลายพรรณพฤกษา รูปเทวดาและสัตว์หิมพานต์ วัสดุที่ใช้สร้างส่วนใหญ่เป็นศิลาแลง อิฐและปูน ลูกประคำและเครื่องประดับทางศาสนา รูปแบบพระพุทธรูปมักเป็นพระพักตร์กลม อิ่มเอิบ พระกรรณยาว พระเกศาเป็นก้นหอย แสดงอิทธิพลศิลปะคุปตะของอินเดีย งานปั้นและงานแกะสลักมักทำจากอิฐ ศิลาแลง และดินเผา มีรายละเอียดเรียบง่ายไม่ซับซ้อน แต่สามารถสื่อความหมายทางศาสนาได้ชัดเจน นอกจากนี้ยังพบรูปสัตว์หิมพานต์และลวดลายประดับเจดีย์หรือวิหารปูนปั้นเป็นตัวอย่างสำคัญ เช่น พระพุทธรูปจากพระประโทนเจดีย์และพระพิมพ์ดินเผาจากสมัยทวารวดีที่เก็บรักษาในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระ ศิลปะสมัยทวารวดี พุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 ราวๆ พ.ศ. 1000 ถึง 1500 ลักษณะเด่นได้รับอิทธิพลจากอินเดียสมัยคุปตะและปาละ ผ่านทางคาบสมุทรมาลายู พระพุทธรูปพระพักตร์กลม อวบอ้วน ขมวดพระเกศาใหญ่ มีประภามณฑลรอบศีรษะ พระพิมพ์ดินเผาและธรรมจักรศิลาจารึก สถาปัตยกรรมสมัยทวารวดี สมัยทวารวดี เป็นช่วงแรกๆที่พระพุทธศาสนาแพร่หลายสู่ดินแดนไทย โดยเฉพาะภาคกลาง ลักษณะเด่นของสถาปัตยกรรมคือ การสร้างเจดีย์และสิ่งก่อสร้างที่เกี่ยวกับศาสนาเป็นหลัก วัสดุที่นิยมใช้คืออิฐ ศิลาแลง และปูนปั้น เจดีย์มักมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านบนเป็นสถูปทรงกลมหรือทรงระฆังขนาดไม่ใหญ่มาก การจัดผังรอบองค์เจดีย์มีความเป็นระเบียบ แสดงถึงความรู้ด้านการวางผังเมืองและศาสนสถาน อีกทั้งยังมีการประดับด้วยลวดลายปูนปั้น เช่นลายดอกไม้ ลายสัตว์หิมพานต์ และลายเรขาคณิต สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของศาสนาพุทธนิกายเถรวาท ตัวอย่างสำคัญคือ พระปฐมเจดีย์ พระประโทนเจดีย์ และเจดีย์วัดพระเมรุ จังหวัดนครปฐม ประติมากรรมสมัยทวารวดี ประติมากรรมสมัยทวารวดีนั้นเน้นพุทธศาสนานิกายเถรวาทเป็นหลัก โดยพบทั้งพระพุทธรูป พระพิมพ์ดินเผา ปฐมเจดีย์ วรรณกรรมสมัยทวารวดี วรรณกรรมในสมัยทวารวดีมักเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธนิกายเถรวาท เน้นเผยแพร่หลักธรรมและคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก มีทั้งวรรณคดีทางศาสนาและจารึกบนศิลา เนื้อหาส่วนใหญ่เป็นคำสอนธรรมะ เรื่องราวพระพุทธประวัติและข้อปฏิบัติทางศีลธรรม ตัวอักษรและภาษาที่ใช้ในจารึกมักเป็นภาษาสันสกฤต หรือภาษาท้องถิ่นแบบโบราณ เช่น ภาษาพระร่วงในบางพื้นที่ วรรณกรรมสมัยนี้ยังมีการประพันธ์เป็นบทกวีสั้นๆ หรือกลอนเรียบง่าย เพื่อให้จดจำง่ายและสื่อความหมายชัดเจน จิตรกรรมสมัยทวารวดี งานศิลปะในยุคแรกๆของไทยได้รับอิทธิพลจากอินเดียแบบคุปตะและปาละ ผ่านทางพุทธศาสนา ลักษณะของจิตรกรรมทวารวดี เน้นงานศาสนาโดยเฉพาะพุทธศาสนาเถรวาทและมหายาน จิตรกรรมส่วนใหญ่พบในลักษณะภาพเขียนบนผนังถ้ำ เจดีย์ และบนภาชนะดินเผา ใช้เส้นสายเรียบง่าย สีไม่ซับซ้อน เน้นความศักดิ์สิทธิ์มากกว่าความสมจริง มักเป็นภาพพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ ธรรมจักร สังข์ ดอกบัว หรือลวดลายเรขาคณิต มักใช้ลายเถาวัลย์ ดอกไม้ และรูปสัตว์ที่รับอิทธิพลจากศิลปะอินเดียและท้องถิ่น